เสียงเพลงนะจ๊ะ มาจ้าพี่น้อง กินข้าวปุ้นค่ะมื้อนี้ได้เมนูข้าวปุ้นจ้า น้ำ น้ำยาป่า น้ำยาป่าเด้อค่ะพี่น้อง หม้อน้อยๆกินสองคนจ้า มาเด้อผู้ใดอยากกินก็มาเด้อ เสียงเอ็มกัน นี่ค่ะ ผักก็มีแต่กะหล่ำ ผักก็ได้กะหล่ำกับ ชีลาวค่ะ ชีลาวค่ะพี่น้อง มาค่ะ ลุยเลยจ้า หมอห้ามกินเผ็ดก็กินเผ็ดคือเก่า มันอดบ่ได้แหม อดได้มื้อเดียว
อืมนานต้องต้องกินข้าวเนาะ
เงินเนี่ย
มากินข้าว
ครับผมเอาเอาเงินเลยครับผม
มา
เอาเงิน
ครับผม
จักบาท
พันหนึ่งครับผม
ผู้ใดโอนมา
อ๋ออันดาราเพิ่นครับผม ดาราส่งส่งส่งบ่ทันได้โอนส่งอยู่
บ่ บ่มีนะ
ครับ
คือหมานแท้มื้อนี้
อืม ก็บ่กินกับข้าวเนาะ
บ่บ่มีได้พันหนึ่ง
อืม เงินสดบ่คัน
โอ้ย ใส่
เอาเงินอันนี้ล่ะ
ร้อยหนึ่งได้บ่
น่าจะได้ครับผม
บ่มีได้เติง
บ่มีแบงค์ย่อยเด้ตึงเอาเอาแบงค์ห้าร้อยก็ได้
เออแบ่งได้ไปเลยให้เพิ่นพอดี
อะ เอาเก้าร้อยได้บ่
ฮะ
เก้าร้อยได้บ่
มันหมานบ่ โอนมาแล้วสิบบาทนะก็โอนพันสิบบาทบ่
โอนพันสิบบาทเลยบ่ เข้าไป
จักแล้วก็บางทีก็มันมันก็ว่าไปเอาเงินนำยายกบเด้อพันหนึ่ง
เข้าแล้ว
เออ
อ๋อตอมแต้มบ่
เออตั้งแต่
ดาราติ
จ้ะ
ตัวดารา
โอ้ยบ่พอนี่เนาะครับผมเนาะ
เออลูกสาวติ
อืม
อืม
โอ้ลืมว่าลูกสาวเพิ่นเนาะ นึกว่าบ่มีลูกสาว
แล้วพยายามได้เมียเนาะ
อะไรล่ะ
เห็นแม่เพิ่นจักเทื่อบ่
โอ้ยแบบนี่นะเจ้าไหนโอ้ยอย่าเห็นถอดโทรบ้านจอดกรุงเทพโทรมาของเงินดีๆแหมโอ้ยเดี๋ยวด่าอยู่เทื่อนึง ด่าบ่ฟัง เนี่ยแกโทรมายืมเงินโอ้ยอย่าไปให้นี่ล่ะอย่าไปบอกโทรมาให้พอกันเด้ว่าเงินเดือนบ่ทันออกว่ายืมพอก่อนเลย
อืม
เอาต้นแข้งกับมันนี่ล่ะวะ
อืม ว่าพ่อก็ช่วยได้
อืม เลิกกินข้าวไอ้เติ้ง
เอาเลย กินกับมันหน่อยไหม ข้าวกินกับเสียเลย
อืมผู้กินไปแล้วแสบไปทางคุณ
อืมข้าวปุ้นผู้สม
อืมคือน้ำส้มไหม ส้มน้ำ
ปุ่นใหม่ที่สม
ส้มน้ำ
บะ
อืม
อืม เนื้อปลามันหนาบูดนะ
ใช่ปะ
สม
แต่แล้ว
ฮะ
เออพวกกับผู้คนจันละ เออซื้อวางหันบ่ทันได้เบิดอยู่
อืมเอาค่ะอ่ะ อืมผู้กินไปจะแสบอยู่ฟังคุณจ้า ข้างนี้กินก็เป็นจะแสบ
นะ ไม่ส่งปลาบ่
เนี่ย
จะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด บ่แซ่บเท่ากะทิเลย
สมน้อยปะ นี่ปะ เรือสมนี่
มีสองถุง
สมน้อยหมด วันนี้มีอยู่
เอาเอาแบบแม่แก้วไปแก้มเรา
เอาแบบนี้ปะ
เออ
เอา
เอาแบบไปแก้มเรา
เอา
อ่างูน่ะบ่เด้
จะถุง ถุงเดียว
เอาถุงเอาถุงเดียว
เว้ยหัวสองถุง หาให้บ่ทัน
ข้าว
กินนะกินทั่วข้าวปุ้น
บ่เผ็ด
นี่
ที่เราใครเมทาบ่ หึ เออเขาเว้านำก็บ่เว้านำเฮา
ไม่เห็นนะ
เจ้าเลยเนาะ
มื้อขายกุ้ง
กุ้ง
กลายเป็นนี่ บ่เห็น ร้านจิ๋ว
ปิดร้านไปน้องขอกตาวังหัน
ปิดร้าน อั่น ขายกุ้งเต้นนั่นแหมเพิ่นเอามาแต่พู้น
มาอีกแล้วคนมาอีกแล้ว
ใกล้ใกล้พู้น มื้ออื่นเพิ่นก็
ยามกินข้าวคนเขาดีดี
เอามาขายอีก
อือ
มื้อฮื้อบ่ได้มา
มันส้มปืนส้มหยังวะ
ผมน้ำซดเบิ่งดีกว่าบ่ฮึอยากรู้
อืม มื้อฮื้อบ่ได้มา มาแต่มื้ออื่น
ซดเบิ่งน้ำ
กุ้งเต้นล่ะ กุ้งฝอยตัว
แม่งก็ผสมในกบ
บักสีมันได้น้อยกว่าอ้ายแก้ว บักสีมันกุ้งใหญ่เนาะ
มาซิมเบิ่งตอนข้าวปุ้นเป็นหยัง
เออ อ้ายแก้วน่ะกุ้งน้อย
อือถ้ามันบ่ส้ม
มาฮอดเรือนยายทาพอดี เหลือ เหลืออยู่ถุงหนึ่ง <laughs> สั่งอีกแล้วพู้น
ได้หลายบ่
มาฝั่งนู้นจ้าอ่ากินโชว์หน่อย
อิหยัง
โชว์กินโชว์
ไปดอก
ถุงกับกระดาษบัตร
จอกโอนมาเท่าใดน้อสองพันเท่าใดบุ
สองพันห้า
สองพันห้ายี่สิบ
เก็บ
ลอยกระทงก็เร็วแท้ปีนี้ต้นเดือนเลยผักก็ขมอ่ะ
ส้ม
ผม
ส้มข้าวปุ้น
แข็ง สามคำสุดท้าย หมดจาน
จ้างยาง
หืม
ผ่านหน้าผ่านตาไปเนี่ย
ไผ
หมอใหญ่เลย
อืมเอาอีกอยู่คำหนึ่งอยู่ อืม หมดจานแล้วค่ะ หมดแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย